มาต่อกันที่นายอำเภอดำเนินสะดวกนะคะเปิดประชุมแก้ไขปัญหาด้านผลผลิตการเกษตรตกต่ำค่ะจากมลภาวะของโรงไฟฟ้านะคะกลุ่มพลังงานไม่ยอมเยียวยาอ้างผิดกฎหมายค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น สี่ อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะคะนายชนานวัฒน์จิตพิรมศรีนายอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในการประชุมเรื่องของประชาชนเดือดร้อนที่ได้รับผลกระทบจากโรงผลิตไฟฟ้าโดยมีนายณพินทร์ศรีสันพางสสราชบุรีพรรคเพื่อไทยนายบุญดำรงประเสริฐโสภาสสราชบุรีพรรคภูมิใจไทยพร้อมทั้งนายไพรัตน์หงสุพางพันธ์ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอดำเนินสะดวกพร้อมทั้งกำนันในพื้นที่ทั้ง สิบสาม ตำบลนะคะเข้าร่วมประชุมโดยมีนายสัมพันธ์เสียงสนอผู้อำนวยการสำนักงานกกพประจำเขตสิบราชบุรีนายณัฐพรศรีสิงห์ผู้แทนจากบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีนายอุเทนจีนะสะทุ่งผู้แทนบริษัทราชบุรีพาวเวอร์จำกัดเข้าร่วมชี้แจงจากการสรุปในที่ประชุมได้มอบหมายให้นายไพรัตน์หงสุพางพันธ์นะคะประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีเป็นประธานคณะกรรมการในการดำเนินการเรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อมจากโรงไฟฟ้าโดยมีกำนันในพื้นที่เป็นคณะกรรมการดำเนินงานดังกล่าวสำหรับการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการดำเนินงานของโรงไฟฟ้าซึ่งผิดระเบียบตามที่กฎหมายกำหนดไม่สามารถทำได้ทางที่ประชุมได้ให้ทางกกพกลับไปพิจารณาดำเนินการแก้ไขภายในวันที่สองเมษายนนี้หากไม่มีการชี้แจงเป็นที่น่าพอใจก็จะมีการขับเคลื่อนขบวนไปที่โรงไฟฟ้าต่อไปค่ะ
นะครับอย่างก๊าซ เอส โอ เอส โอ สอง เอส โอ เอ็กซ์ เนี่ยฮะในรายงานที่เขาเคยวิจัยกันมาว่าเป็นบรรยากาศที่เป็นกรดนะจะถูกมันมีก๊าซหลายตัวที่เกี่ยวข้องกับมลพิษนะก๊าซ ซัลเฟอร์ออกไซด์ก๊าซไนโตรเจนออกไซด์ก๊าซ
เป็นหลักการทำงานเท่านั้นเองว่าในคณะกรรมการเนี่ยถือว่าการประชุมอย่างเงี้ยเราจะมีเป็นหมู่หน่วยนะฮะจะเป็นช่วงชนทั้งหมดเนี่ยมานั่งทำงาน
สสทั้งสองท่านและแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับ ผู้ทรงเกียรตินะครับ ผมกำนันขจรบุญมาครับตำบลดอนกรวยครับไอ้สองร้อยกว่าล้านต่อปีเนี่ยทางโรงไฟฟ้าเนี่ยมอบให้ท่าน ท่านหักห้าเปอร์เซ็นต์นะเงินห้าเปอร์เซ็นต์ไปอยู่ที่ไหนทำไมไม่เยียวยา ประชาชนบ้าง